ช่อง T A T A L สามสามสามวันนี้มาเจอกับน้องรุงมาทำอะไรครับตอนนี้ครับ
ขับจักรยานอยู่
อ๋อจะวันนี้จะมาซิ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ทางบนถึงนี่ครับมันไปช้าๆเลยครับพี่น้องเนาะ
ใช่ใช่
ไปครับไปมาดูกันนะครับทุกคน ไปเลยโอเคอยู่ด้านหน้าดิเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโอเคได้ได้ซิ่งอยู่ซิ่งอยู่ว้าวจักรยานผมก็แบบเล็กๆหน่อยๆทุกคนแบบธรรมดามาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อนฮะเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับตอนนี้
ท่อหลุด
เนี่ยทอดเลยโอ้โหทอดกระโปงมากครับ
ท่อขาด
โอเคจะไปลองอีกไหมครับ
เออไป
ไปกันนะครับทุกคนมาจะเข้ารอบอีกตอนนี้ก็มาถึงแล้วรถลมไปดูอีกครั้งนะครับผมอ่ะขี่ขี่ช้าๆหน่อยนะเย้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 เดี๋ยวก็หาเดี๋ยว